สวัสดีค่ะพบกับศาสตร์ปันสุขนะคะศาสตร์ปันสุขวันนี้มีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับที่มาของชื่อแขวงทรายกองดินใต้ค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดียนะคะระบุไว้ว่าชุมชนมุสลิมในท้องที่ที่เป็นแขวงทรายกองดินใต้และแขวงแสนแสบปัจจุบันนะคะส่วนใหญ่มีบรรพบุรุษเป็นชาวมาลายูจากเมืองไซบุรีค่ะซึ่งถูกเทครัวขึ้นมาในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ชาวมาลายูกลุ่มนี้ได้เข้ามาหักร้างถางพงจับจองที่ดินทำกินนะคะแล้วก็สร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยตามแนวคลองแสนแสบหลังจากที่ถูกเกณฑ์มาร่วมขุดคลองสายนี้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ระยะแรกชาวมุสลิมในบริเวณดังกล่าวนะคะใช้บ้านของขบดีคนหนึ่งเป็นสถานที่ประกอบกิจทางศาสนาต่อมาก็ได้ร่วมกันสร้างเรือนไม้ขึ้นเพื่อใช้เป็นสุเหร่าหรือมัสยิดนะคะเมื่อเวลาผ่านไปได้ประมาณ70ปีชุมชนแห่งนี้มีประชากรมากขึ้นบรรดาสัปบุรุษลงมติว่าจะขยายพื้นที่สุเหร่าให้กว้างขึ้นโดยสร้างเป็นอาคารปูนให้มั่นคงถาวรจึงช่วยกันซื้อทรายมากองไว้บนดินค่ะเพื่อรอให้มีปริมาณมากพอนะคะจากนั้นก็มีผู้นำทรายมาสมทบอีกเรื่อยๆจนกลายเป็นกองใหญ่ค้างอยู่นานผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นกองทรายนี้ทุกครั้งจึงเรียกกันติดปากว่าทรายกองดินค่ะ ภายหลังเมื่อมีการจัดการปกครองท้องที่ตามระบบมณฑลเทศาภิบาลนะคะทางราชการจึงนำชื่อนี้มาใช้เป็นชื่อตำบลโดยปรากฏเอกสารเกี่ยวข้องกับตำบลนี้ในราชกิจจานุเบกษาอย่างน้อยตั้งแต่ปี 2448 ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอีกนะคะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จกลับจากเมืองฉะเชิงเทราผ่านทางคลองแสนแสบนะคะเมื่อเข้าเขตสุเหร่าของชุมชนพระองค์จึงเสด็จขึ้นฝั่งทรงแวะเยี่ยมเยียนสุเหร่าและมีพระราชดำรัสถามว่ากองทรายกองดินเหล่านี้มีไว้ทำไม เมื่อทรงได้รับคำตอบจากผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นว่าจะใช้สร้างอาคารสุเหร่าจึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ทหารขนอิฐหินและทรายมาทางเรือกลไฟอย่างละหลายลำนะคะเพื่อพระราชทานสมทบสร้างสุเหร่าหลังใหม่พร้อมทั้งพระราชทานที่ดินจำนวน40ไร่เป็นใบเดินทุ่งให้กับทรัศดีสุเหร่าแห่งนี้ด้วยนะคะนับแต่นั้นมาค่ะชาวบ้านจึงเรียกสุเหร่าแห่งนี้ว่าสุเหร่าทรายกองดินภายหลังทางราชการได้แบ่งและจัดตั้งเขตการปกครองในระดับตำบลขึ้นใหม่นะคะส่งผลให้บริเวณชุมชนสุเหร่าทรายกองดินซึ่งเป็นที่มาของชื่อทรายกองดินทางฝั่งเหนือของคลองแสนแสบย้ายจากตำบลทรายกองดินไปขึ้นกับตำบลทรายกองดินใต้แทนค่ะ และนี่คือศาสตร์ปันสุขในวันนี้สวัสดีค่ะ